สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับรอบปกติแล้วก็รอบรอง วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบหกนะครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม สำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิช่วงนี้นะครับพี่ๆถ้าถามผมว่าเดินดีไหมผมว่าเดินก็เดินดีนะครับพี่ๆเพราะว่า มา อาทิตย์นี้มาทุกวันเลยนะครับมาฮะมาสี่วันแล้วนะครับเนาะจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับผมเนาะนะครับถึงอาจจะไม่แตก เด้งเช้าเด้งบ่ายนะครับก็อาจมาเช้านะครับหรือว่าไม่มาบ่ายมาบ่ายไม่มาเช้านะครับก็สลับไปแต่ก็มาตรงๆเน้นๆบ้างนะครับพี่ๆเนาะนะครับก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอินะครับ ก็มาดูผลรอบเช้านะครับรอบเช้าน่าจะหลุดนะครับพี่ๆผมให้เด่นห้าเด่นเจ็ดไปเนาะนะครับ วี ไอ พี ออกแปด สอง เก้ากับเก้า สี่ นะครับผมเนาะเก้าให้ไปอยู่หลักร้อยหมดเลยนะครับ อืมนะครับไม่มีนะครับ ส่วนรอบปกติก็หนึ่ง หก หนึ่งกับหนึ่ง สี่นะครับอันนี้ก็ไม่มีนะครับรอบเช้านี่หลุดนะครับพี่ต้องขอโทษด้วยนะครับรอบเช้านี่หลุดนะครับส่วนในรอบบ่ายนะครับผมให้เด่นศูนย์เด่นแปดวิ่งรูดที่ศูนย์ไปรอบปกตินะครับเก้า ศูนย์ หนึ่งกับห้า สี่ก็มาเข้าที่ศูนย์ หนึ่งตรงๆนะครับเด่นศูนย์วิ่งรูดที่ศูนย์นะครับพี่นี่เลยนะครับเด้งๆนะครับส่วนห้า สี่ไม่มีเนาะเสียดายห้าเอาไปไว้รอบเช้านะครับผม ส่วนในรอบ วี ไอ พี นะครับแปด หนึ่ง แปดกับศูนย์ แปดอันนี้มาเด้งๆนะครับเนาะมาในตัวเน้นด้วยนะครับแต่ว่ามาในตัวกลับหมดเลยนะครับพี่ แปด ศูนย์นะครับตัวเน้นมาเข้าที่ศูนย์ แปดนะครับแปด หนึ่งนะครับมาเข้าในตัวกลับหนึ่ง แปดนะครับ เด้งๆในรอบ วี ไอ พี นะครับสลับ เด่นแปดนะครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่มีโชคนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมผมก็ฝากคำเตือนไว้ทุกครั้งนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับโปรดใช้วิจารณวิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับพี่เนาะลิ้นจะพันกันแล้วนะครับ ก็นะครับพี่ๆสำหรับในรอบเช้านะครับในรอบเช้านี้ อืมรอบเช้านี้ไม่น่าจะไม่มาสองวันแล้วนะครับพี่ๆเนาะนะครับมาแต่รอบบ่ายนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอแก้ตัวก็แล้วกันนะขอให้เด้งๆทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับ ผมให้เด่นไปที่นะครับ หนึ่ง แล้วก็สี่นะครับ สายวิ่งลูดนะครับสายวิ่งลูดผมให้ไปที่หนึ่งนะครับพี่ๆเด่นสี่ก็จะมี สี่ศูนย์นะครับ สี่หนึ่ง สี่ ห้า สี่เก้านะครับผม เด่นหนึ่งก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งเก้านะครับพี่ๆส่วนสายเจาะนะครับ สายเจาะที่ผมจะเจาะให้นะครับ สี่เก้านะครับผม แล้วก็สี่ศูนย์ หนึ่งสองนะครับ หนึ่งเก้านะครับพี่ๆเนาะสลับในรอบเช้านะครับส่วนสามตัว สามตัวหลักร้อย หลักร้อยผมให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับพี่ๆให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับก็จะเป็น หนึ่ง สี่ศูนย์นะครับ หนึ่ง หนึ่ง เก้านะครับพี่ๆนี่เลยก็จะประมาณนี้นะครับในรอบเช้านะครับส่วนในรอบบ่ายนะครับ ในรอบบ่ายนี้ผมให้เด่นไปที่ ผมให้เด่นไปที่ หนึ่ง แล้วก็แปดนะครับผม สายวิ่ง สายลูดผมให้ไปที่ แปดนะครับให้ไปที่แปด สลับในรอบบ่ายนะครับเด่นหนึ่งก็จะมี หนึ่ง สองนะครับ หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แล้วก็หนึ่ง เก้านะครับผม ส่วน เด่นแปดนะครับก็จะมี แปด ศูนย์ แปด สาม แปด สี่ แล้วก็แปด หกนะครับพี่ๆส่วนสายเจาะนะครับสายเจาะ ในรอบบ่ายนะครับ สายเจาะนะครับผมผมให้ไปที่ หนึ่ง สองนะครับ หนึ่ง เก้านะครับผม แปด สี่ แปด สามนะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า แปด สาม แปด สี่นะครับสลับสายเจาะนะครับ ส่วน สามตัวเนาะหลักร้อย หลักร้อยนะครับ ผมให้ไปที่เลขเก้านะครับพี่ให้ไปที่เลขเก้านะครับก็จะเป็น เก้าหนึ่งสองนะครับ เก้าแปดสี่นะครับพี่ๆเนาะนี่เลยก็จะประมาณนี้นะครับสลับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับรอบปกติรอบรอง วี ไอ พี นะครับก็ขอให้มาเด้งๆนะครับทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับขอให้มาตรงๆเน้นๆนะครับพี่ๆเนาะนะครับก่อนหยุดสองวันอย่างที่ผมบอกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับร่ำรวยเฮงๆกันนะครับผมกับสวัสดีครับ